ค่ะถุงนี้ทำแค่แม่จ๋ากินค่ะ
สวัสดีค่ะหรือยังคะ
นะคะได้ค่ะ
หันหน้ามาด้วย
ค่ะ
วันนี้ทำอะไรคะ
ทำแครอทแม่กินค่ะ
ทำแครอทให้คุณแม่กิน ทำอะไรอีกคะ
ทำแครอทก็ช้อน
หรอ เล่นคนเดียวเหรอคะ
ใช่
ทำไมเล่นคนเดียวคะ
แม่เล่นด้วยอ่ะ
พี่ไปไหนคะ
พี่เข้าไปโรงเรียน
แล้วทำไมหนูไม่ไปล่ะคะ
ก็ไปหรอก ไปเรียนกับฟอง
อ๋อ จะไปเรียนกับอองฟอง ที่ไหนอะคะ
โรงเรียนออกหวังด้วย
โรงเรียนอนุบาลตัว
เรียน
เฮ้ย แล้วจะร้องไห้กลับบ้านไหมคะ
ไม่
จริงเหรอ
ไม่จะส่งหนู
อ๋อ ให้แม่ไปส่ง แล้วจะทำยังไงต่อคะ
ให้แม่ไปส่งค่ะ
ให้แม่ไปส่งที่โรงเรียน แล้วหนูก็จะอยู่โรงเรียนกับคุณครูเหรอคะ
คุณครูแหละ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่
แล้วสรุปหนูจะร้องไห้กลับบ้านไหม
ไม่
จริงเหรอ นี่แม่ถ่ายคลิปไปแล้วนะ ถ้าหนูร้องไห้กลับบ้านนะ หนูก็จะมาดูคลิป หนูบอกว่าหนูจะไม่ร้อง โอเคไหม
ไม่
แล้วตอนบ่ายๆแม่ก็จะไปรับ โอเคไหม
โอเคไป
ไป จริงเหรอ เดี๋ยวจะไปโรงเรียนน่ะ หนูรู้จักชื่อตัวเองหรือยัง หนูชื่ออะไรคะ
ที่มันยืนอยู่ปะดา
เอ้า หันมาพูดดีๆก่อน อย่าเพิ่งไปนี่ มาพูดใส่กล้องก่อนนี่ ชื่ออะไรนะคะ เด็กหญิงอะไร
หญิงวิยดา
นามสกุลอะไรคะ
นามสกุลน้ำเงิน
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ของขวัญ
เอานับเลขได้หรือเปล่า
ของขวัญ
นับเลขได้หรือยัง จะไปโรงเรียนอ่ะ ลองนับดูสิ วันก่อนเร็วๆ มาวันทูทีก่อนเร็วๆ จ้ะ
แม่หนูได้แค่
โอ้โห ได้แครอทมา โอเค แล้ว
เหลือไม่กิน
งั้นก็สวัสดีค่ะทุกคนก่อน
ค่ะ
อย่าลืมอะไร
จะต้องติดตามให้คนด้วยจ้ะ
อะไรนะ
กดติดตามให้ของคนด้วยจ้ะ
เอามองกล้องด้วย
กดติ
แล้ว มองกล้องด้วย
ดลืมกดติดตามให้ กดติดตามให้ของขวัญ
ด้วยนะคะ
ไม่แชร์
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
จุ๊บ
บาย
<chuckles>